วันนี้เราสองคนมีอะไรมาทำมันๆกับเพื่อนคู่ใจคันนี้ครับ
ชีวิตวัยรุ่นทำอะไรก็ต้องปูดปาดครับ ยิ่งไปไหนมาไหนกับ Yamaha GT หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใหม่คันนี้ บอกได้เลยว่าแรงถึงใจครับ
สาวๆนี่ถึงก็เลยตามเลยนะครับ อยากเอาชนะใจสาวอ่ะมันต้องเปลี่ยนแล้วครับ สมัยเนี้ยมันต้องฟาสก็ความเร็วเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองนี่ครับแต่ถ้ายิ่งเร็วแบบเนี้ยแล้วหล่อแบบเนี้ย ก็กินขาดครับ
อย่าให้ถึงที่ผมแล้วกันพี่ เร็วอ่ะมันก็ดีนะพี่ แต่ก็ต้องดูให้ดีก่อนว่าเขาชอบอะไรอ่ะเขาถึงจะเรียกว่าเฟี้ยว
แหมเสมอกันแบบนี้สงสัยต้องยิงจุดโทษแล้วล่ะค่ะ
อ้าวเฮ้ยอย่างนี้ก็สวยดิ เฮ้ยนายตาม
ไปเถอะ